New Balance คู่ใหม่นะครับ แกะกล่องครับ จริงๆต้องบอกว่าแกะมาแล้วแล้วก็ลองใส่แล้วด้วยนะฮะ แต่วันนี้เราจะคุยเรื่องสเปคของคู่นี้กันก่อนนะครับ นี่คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า นะครับ อัปเดตมาค่อนข้างเยอะในรุ่นนี้ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยชอบ สิบสี่ เนี่ย จะต้องชอบ สิบห้า มากกว่าค่อนข้างมีนัยยะสำคัญนะฮะ สเปคของคู่นี้อัปเดตจากรุ่นที่แล้วพอสมควร ไม่ว่าจะเป็น stack ที่สูงขึ้นนะฮะส้นเท้าเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้า ข้างหน้าจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้า นะครับ ก็คือคิดง่ายๆว่า สี่สิบ สามสิบสี่ drop หก นะครับ เป็นรองเท้าที่ให้ความหนามามากเลยทีเดียวนะ มากกว่ารุ่นเดิมประมาณ สอง มิล แน่นอนความ cushion ก็มากกว่าเดิม feel โฟมนะเหยียบไปแล้วความรู้สึกแตกต่างจากเดิมพอสมควรแบบรู้สึกได้ feel โฟมของ สิบสาม กับ สิบสี่ เนี่ยอาจจะมีความต่างกันประมาณหนึ่ง สิบสี่ มา สิบห้า เนี่ยค่อนข้างต่างชัดนะครับ โฟมเนี่ยชื่อว่า Infinion นะฮะ Infinion เป็นโฟมใหม่ที่อัปเกรดจากตัว Fresh Foam X เป็น Super Critical นะครับ ก็จะมีความฟู ความเด้งการตอบสนอง ส่วนโฟมเดิมเป็น Fresh Foam X จะเป็น อี วี เอ Base นะครับ เพราะฉะนั้นโฟมค่อนข้างต่าง stack ค่อนข้างต่างนะครับ ทีนี้มาที่น้ำหนัก ตัวนี้มัน เก้าจุดเก้าจุดห้า นะครับ น้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แต่ถ้าเป็น เก้า ยู เอส เนี่ยก็จะประมาณ สองร้อยหกสิบ ซึ่งถือว่าเบากว่าเดิมนะฮะ เรื่องของไซส์เนี่ยผมคิดว่าสามารถตรงไซส์ได้ คือผมเท้า สองหกศูนย์ ผมก็ใช้ สองเจ็ดศูนย์ ซึ่งก็คือ เก้า ยู เอส แต่ตัวนี้ใช้ไป เก้าจุดห้า แถม Y ด้วย ผมคิดว่า กว้างไปสักนิด ใหญ่ไปสักหน่อยนะ คิดว่าตรงไซส์ได้นะ ทรงรองเท้าเนี่ยมันจะเรียวกว่ารุ่น สิบสี่ หน่อยนึง แต่ถือว่าได้ความกว้างมาพอสมควรตามปกติของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ สังเกตจากเนี่ยฐานรองเท้าค่อนข้างกว้างนะครับ ซึ่งคู่นี้จะเป็นรุ่น Y นะ เพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งกว้างไปใหญ่ เพราะฉะนั้นการเลือกไซส์ก็น่าจะอยู่ที่ตรงไซส์ได้นะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับ New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อยู่แล้วนะ ไม่ว่าทุกรุ่นก็คือเป็นรองเท้าหน้ากว้างนะครับ ประเภทการซ้อมผมคิดว่าหลักๆของเขาก็คือเป็นรองเท้า cushion support นะฮะ แต่เน้นเด่นในเรื่องของ cushion ความสบาย ก็เป็น Daily Run นะฮะ Easy แล้วก็ long run ได้นะครับ ผมว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะที่จะเอามา long run สำหรับรองเท้าที่ให้ความ support ให้ความ cushion มาเยอะๆ แล้วก็เบาประมาณ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยผมว่าถือว่าโอเคมากๆนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพัน นะฮะ ก็ถือว่าโอเค ถูกกว่าหลายๆรุ่นที่อยู่ใน tier เดียวกันนะ หกพัน จริงๆมันน่าจะมีส่วนลดนู่นนี่ จะวางขายในไทยอยู่ที่วันที่ สิบห้า นะฮะ ก็ลองไปเลือกดูผมเห็นตอนนี้มี สอง สีนะ สีเขียวกับสีนี้ แต่ผมว่าสีนี้โอ้ถูกใจมากๆ สีนี้เนี่ยมันจะให้สอง สองสีเนาะ เป็น เป็นโทนเย็นนะฮะ ข้างเท้าด้านในจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินทะเล สวยมาก ดูทรงในในกล้องแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าทรงมันเพรียวกว่าเดิมอะทรงมันเพรียวกว่ารุ่น สิบสี่ ส่วนข้างเท้าด้านนอกก็จะเป็นสีเขียวอ่อนกับเหลืองนะฮะให้คู่สีมาดีมากๆนะผมโอ้ผมว่า ทรงของรองเท้ารุ่น สิบห้า เนี่ยดูเฉี่ยวดูทันสมัย ก็คือสมมุติถ้าเรามองจากมุม top view เราใส่รองเท้าเนี่ยเราจะเห็นความ หนา ความบวม ความ หนานุ่มอะความกว้างของรองเท้า แต่พอเรา มองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่ารองเท้ามันมีความเฉี่ยวพอสมควรนะฮะแล้วก็ ความแฟลตของรองเท้ามีประมาณหนึ่งก็มีทรง ให้กลิ้งเท้าได้นิดนึงในขณะที่ drop หกนี่ผมว่ากำลังโอเคกำลังวิ่งได้ไม่ไม่เร่งเร้าหรือมากเกินไปนะผมว่าเป็นการวางเท้าที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีช่วยเล็กน้อยในในเรื่องของ drop นะฮะ นอกจากโฟมแล้วส่วนที่เปลี่ยนมาพอสมควร upper มันเปลี่ยนใหม่เนาะรูระบายค่อนข้างดี ลิ้นเป็นแบบ เอ่อเย็บติดกับข้างเท้าด้านใน เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้กระชับได้พอสมควรเพียงแต่ว่าคู่นี้มันหน้าเท้ากว้าง ผมก็เลยรู้สึกว่ามันหลวมหลวมเท้า แก้โดยการล็อก กลางเท้านะฮะล็อกกลางเท้าแล้วใส่ runner loop นะก็จะแก้ปัญหาได้นะฮะเพราะฉะนั้นให้เลือกตรงไซส์ผมคิดว่าไม่มีปัญหา ผมไปเผื่อเป็น เก้าจุดห้า แล้วก็เป็น Y ก็เลยแบบโอ้โหโอโถงค่อนข้างดิ้นไปนิดนึง แต่ว่าพอล็อกทำเชือกดีๆแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆ Upper เนี่ยเขาวาง pattern layer มา ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะฮะ เป็นลวดลายแบบนี้ผมว่าเออมันให้ pattern ให้ layer เป็นชั้นๆแบบนี้ลาย layout แบบนี้สวยนะฮะสวยมากนะ เนี่ย ถือว่าเป็นทรงที่น่าใช้มันสวยเฉี่ยวอะ่ะส่วนเรื่อง outsole นะฮะ outsole ก็จะมีทั้งที่เป็นแบบว่าเห็นเป็นโฟมเปลือยโฟมตรงกลาง กับ outsole ที่เป็นอ่า pattern ด้านหน้าแบบนี้นะฮะ เนี่ย outsole เป็นแบบนี้นะครับเป็นยาง pattern เราจะเห็นได้ว่ากลางเท้าเนี่ยค่อนข้างกว้างทีเดียวนะ ต้องถูกใจคนที่เท้ากว้างมากๆเท้าบานมากๆที่เราลองหารองเท้าเนี่ยผมเจอคำถามนี้เยอะมากเลยว่า พี่ครับเท้าบานใส่คู่ไหนดีนี่แหละครับ นี่แหละครับเป็นรุ่น Y เนี่ยสบายมากๆแล้วก็ จะจะกว้างยังไงผมว่าไม่น่ามีปัญหา สอง อี สี่ อี รุ่นนี้น่าจะเอาอยู่นะฮะ พอแกะกล่องมาแล้วสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือผมว่า ทรงของรองเท้าค่อนข้างดูซิ่งกว่าเดิมแล้วก็ดีไซน์ของสีการให้สีของสี โอ จี เนี่ยผมว่าเออถูกใจดูครั้งแรกแล้วแบบเออสวยน่าใช้มากๆเลยแล้วก็เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่แบบใส่วิ่งใส่เดินใส่ทำงานได้ เพื่อให้เห็นภาพนะ คือเราใช้ Rebel เป็นรองเท้า Daily ที่ทำความเร็วได้ Tempo ได้ ถ้า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เราก็จะใช้สำหรับ Easy Long Run และ Recovery ได้นะ ก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันแตกต่างจาก Rebel ยังไง พูดถึงเรื่องโฟมอีกนิดนึง มันมีความใกล้เคียงกับ Balos นะ ใครเคยใช้ Balos แต่เพียงแต่ว่า Balos รุ่นนั้นเนี่ยมันมีความโฉงฉางดิ้น แล้วก็มีความไม่มั่นคง ตัวนี้มีความมั่นคงกว่า Balos นะมีความ support ดีกว่า Rebel นะมีความหนา มีความ cushion ก็เรียกว่าเหมาะมากๆสำหรับ long run แล้วก็ Easy Recovery เป็น Daily Run นะฮะ ก็ลองดูนะครับวันที่ สิบห้า นะฮะใครสนใจเราไปลองเหยียบเหยียบลองลองที่ร้าน ย้ำนิดนึงผมคิดว่าตรงไซส์ได้สบายๆ ไม่มีปัญหา เป็นรองเท้าที่หน้ากว้างอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะอาจจะดูทรงเรียวเฉียวกว่ารุ่น สิบสี่ เนาะแต่ สิบห้า ก็ยังถือว่าเป็นรองเท้าที่หน้ากว้างอยู่ใส่ตรงไซส์ได้นะครับ โอเค นี่คือ Unbox Runner's Journey กับรองเท้า รุ่นใหม่น่าจะเป็นคู่แรกของปีนี้นะครับ